สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงแรกที่เราพบกันนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนวิชาสุขศึกษาคุณครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ คุณครูชื่อรุ่งกานต์ นามสกุลสุวศิริชัยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง อวัยวะภายนอกนะคะ นักเรียนสังเกตรูปภาพนะคะ อวัยวะของร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วยอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายใน ในชั้นประถมปีที่หนึ่งนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอวัยวะภายนอก นักเรียนสังเกตภาพนะคะ อวัยวะภายนอกได้แก่คิ้ว ตา หู ผิวหนัง ท้อง เข่า นิ้วเท้า ผม จมูก ปาก ศอก แขน มือ ขา และเท้าค่ะ เรามาดูลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะกันนะคะ ผมมีลักษณะเป็นเส้นๆ สีดำ หรือสีน้ำตาล ขึ้นปกคลุมศีรษะของเรานะคะ ทำหน้าที่ปกป้องไม่ให้ศีรษะของเราได้รับอันตรายจากการกระแทก และป้องกันความร้อนหรือเย็นให้กับหนังศีรษะของเรา ภาพต่อมาก็คือตา ตามีทั้งสองข้างเลยนะคะ อยู่บนใบหน้า ตามีทั้งตาขาวและตาดำ ตามีหน้าที่มองสิ่งต่างๆรอบตัวเราค่ะ ลักษณะและหน้าที่ของจมูกนะคะ จมูกมีรูปร่างคล้ายผลชมพู่นะคะ อยู่บริเวณกลางใบหน้าของเรา จมูกเป็นทางผ่านของอากาศที่เราหายใจเข้าสู่ปอด และรับกลิ่นต่างๆค่ะนักเรียน ภาพต่อมาคือหู หูอยู่ข้างศีรษะทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ด้านละหนึ่งข้าง หูมีหน้าที่รับฟังเสียงต่างๆค่ะนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นเสียงคุยเสียงเพลงนะคะ ภาพต่อมานะคะ จากรูปเราจะเห็นว่าผิวหนัง ผิวหนังลักษณะจะเป็นแผ่นห่อหุ้มร่างกายของเรานะคะ ผิวหนังมีหน้าที่ห่อหุ้มร่างกาย และรับความรู้สึกร้อนหรือเย็น ภาพที่สองนะคะ ก็คือมือและนิ้ว มือเป็นอวัยวะนะคะ ที่ยื่นต่อจากปลายแขนมีสองข้าง แต่ละข้างมีนิ้วมือห้านิ้ว เราใช้มือและนิ้วมือ ในการหยิบจับสิ่งของต่างๆ ให้สะดวกขึ้น ภาพต่อมาคือเท้าและนิ้วเท้า เป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของร่างกาย มีสองข้าง แต่ละข้างมีนิ้วเท้าห้านิ้ว เท้า ช่วยให้เราเคลื่อนที่ได้ และเป็นฐานให้ร่างกายยืนและเดินได้อย่างมั่นคงค่ะ เล็บมีลักษณะเป็นแผ่นแข็งสีขาว อยู่บริเวณปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าค่ะนักเรียน หน้าที่ของเล็บคือป้องกันปลายนิ้วไม่ให้ได้รับอันตราย รูปต่อมาคือปาก ปากมีลักษณะ เป็นเนื้อสีชมพูประกบกัน ใช้ในการรับประทานอาหารและพูดคุยค่ะ ภาพสุดท้ายคือฟัน ฟันมีลักษณะเป็นซี่สีขาวเรียงกันอยู่ภายในช่องปาก หน้าที่ของฟันคือบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียด และช่วยรักษา รูปหน้าให้เกิดความสวยงามค่ะนักเรียน จากบทเรียนที่นักเรียนได้ศึกษา อวัยวะภายนอกข้างต้นแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน ให้นักเรียนนำหนังสือสุขศึกษาขึ้นมานะคะ แล้วเปิด หน้า สิบสาม เพื่อทำแบบฝึกหัดทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว สามารถดูเฉลยและใส่เครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ หวังว่านักเรียนคงจะทำได้ถูกทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ